สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทางช่องสวนลุงนิคอยู่นะครับเนาะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาวอยู่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักเกษตรทุกท่านครับผม <laughs> คลิปนี้สวนลุงนิค สิพามาเลาะสวนเลาะเบิงไผ่ทั้งฟัง ที่ผมเฮ็ดขุดคลองขุดโคกหนองนานะพี่น้องเนาะ ฟังทางนี้ผมก็ได้ปลูกไผ่ ไผ่สร้างมนต์ไว้อยู่กันครับผมก็ปลูกพร้อมกันแล้วครับกับที่ฟังทางบ่อใหญ่นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับว่าการเจริญเติบโตของฟังทางนี้มันเป็นจังไดแน่ <laughs> ตอนนี้ไผ่สร้างมนต์กับ ภาพวิดีโอที่ผมได้รับนี่สิอยู่ประมาณจัก แปดเดือนครับผมคือเกือบเดือนที่แล้วผมได้รับภาพนะพี่น้องเนาะแต่ว่าพระท่านได้อัพเลยพี่น้องเบิ่งครับผม ในช่วงนั้นเขาก็เบิ่งแล้วกการเจริญเติบโตของเขาก็ บ่แพ้กับฟังอยู่อันทางบ่อใหญ่ดอกพี่น้อง <laughs> สูสีกันอยู่ครับ ฟังทางนี้ผมก็ได้ปลูกไว้หกก่อครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาย่างเบิ่งแต่ละก่อครับผมว่าการเจริญเติบโตของของเขามันไปซ้ำใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> และนี่ก็คือก่อแรกครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างชมครับผมสำหรับก่อนี้เขาก็ ให้ลำไม้ขึ้นมาสองลำแล้วพี่น้อง นี่ได้ออกมาสองลำแล้วลำแรกก็บ่ทันใหญ่ปานใดแต่ว่าลำที่สองก็รู้สึกว่า สังเกตเบิ่งว่ามันก็ใหญ่กว่าลำแรกนะพี่น้องเนาะก็นี่แสดงว่าการพัฒนาลำเขาก็ พัฒนาลำได้ดีครับผม เพราะว่าช่วงนี้ได้บำรุงครับผมได้ใส่ปุ๋ยครับผม <laughs> เอาปุ๋ยยูเรียใส่เขาครับผม อันนี้อีกหนึ่งก็ ก็นี่หัวตะได้ขึ้นมาลำเดียวพี่น้องได้นอเดียวครับผม นอเดียวแต่ว่าออกมานอใหญ่ครับผมตัวนี้ออกมานอใหญ่เติบครับผมสมบูรณ์ดีการพัฒนาลำก็ดีครับผม แล้วนอต่อไปมันก็คือสิใหญ่กว่านี้ดอกตี้บางส่ง <laughs> แล้วก็สำหรับปุ๋ยที่ใส่ช่วงแรกอยู่นี่นะผมใส่ปุ๋ยอ่าปุ๋ยยูเรียครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนมันบ่มีขี้งัวพี่น้องขี้งัวมันมันเปียก ถามหาฝุ่นขี้งัวนำผู้ใดก็ว่าโอ้ยมันบ่ทันแห้งว่าซั่นผมก็เลยไปซื้อ ปุ๋ยยูเรียมาใส่ครับผม หลังจากที่ใส่ไปตั้งแต่เดือนที่แล้วเกือบสองเดือนครับผมการเปลี่ยนแปลงก็เห็นได้ชัดอยู่พี่น้องรู้สึกมันเขียวขึ้นว่าซั่นว่า ใบมันก็เขียวขึ้นกว่าว่าท่านใส่ปุ๋ยอยู่ว่าซั่น <laughs> แล้วก็หน่อเขาก็เริ่มแตกออกมาดีขึ้นกันครับผมก่อนี่ก็ได้ขึ้นมาสองหน่อแล้วพี่น้องสองลำแล้วคือกันครับผม เขาก็พัฒนาลำดีครับผมลำออกมาใหม่ก็ใหญ่กว่าลำแม่ที่เขาอันที่เฮาเอาลงปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สำหรับไผ่สร้างมนต์ชุดนี้ฟังนี่เนาะพี่น้องเนาะก็ว่าสิปลูกไว้แต่ใส่ลำพี่น้อง สิปลูกไว้ให้มันเป็นฮ่มให้สวนน้ำพร้อมครับเพราะว่ามันอยู่ฝั่งทางทิศตะเวนตกของสวนนะพี่น้องเนาะ <laughs> คิดว่าครับมันใหญ่กับมันสูงขึ้นมามันก็สามารถสิเป็นร่มเงาให้กับสวนเราได้เพราะว่ามันบ่ มีต้นไม้ครับผมผมบ่ทันได้ปลูกต้นหยังทางนี้ตะกี้มันมีต้นยูคาต้นบักใหญ่ต้นหนึ่งอยู่ผมเลยตัดออกครับผม ผมเลยคิดว่าเอาไผ่มาลงให้มันเป็นนั่น ฮ่มให้กับ ทางสวนเนาะทางคลอง ใส่ไก่เที่ยวได้ขุดไว้นะ แล้วถ้ามันมีต้นไม้มีฮ่มมีเงาแล้วก็เฮาก็สามารถสิ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวนี้มันบ่ทันมีฮ่มไม้มันก็ กันฮอดหน้าแล้งหน้าร้อนมามันก็ร้อนน้ำก็ร้อนหมดแล้วครับผมผมก็เลยคิดว่าปลูกต้นไผ่ฝั่งนี้ไว้ให้มันเป็นฮ่มเงาให้กับ สวนครับผม กลับไปปีหน้าก็คิดว่าสิปลูกเสริมอีกดอกพี่น้องเพราะว่ามันหัวแต่มีเก้ากว่านึงเนาะ <laughs> ปลูกไว้แต่ใส่ลำ ก็ว่าสิปลูกไว้ขั้นคู่ตรงกลาง หน้าอีกจัก สี่ห้ากว่าอยู่พี่น้อง เบิ่งก่อนนี่พี่น้องเขาได้ให้ลำมาอีกแล้วอันนี้ออกลำใหม่มาสองลำอันนี้นอที่สาม ออกมาล่าสุดครับผม นอที่สามออกมาใหญ่เต็บครับผมสังเกตเห็นอยู่นี่มันสิว่า นิ้วหรือนิ้วเคิงหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สำหรับก่อนี่การพัฒนาลำพัฒนาก่อพัฒนานอได้ดีครับผม <laughs> เพิ่งออกมาพี่น้องนอใหม่บ่ทันได้แตกใบอยู่พี่น้อง <laughs> ในอนาคตก็คิดว่าสิเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์พี่น้อง เฮ็ดโต๊ะนั่งตั้งกินข้าวตะโต๊ะกินข้าวตั้งนั่งบ่คือแค่นั่งเล่นในเรือนซานเจ้าของสินะคิดไว้ครับผม <laughs> คิดว่าสิปลูกเสริมอยู่พี่น้องเพื่อสิได้เฮ็ดเอ่อจังซี่ล่ะอ่าเฟอร์นิเจอร์ใส่ในบ้านนี่แหละครับผม แล้วก็สำหรับกอนี้กอสุดท้ายนี่ก็ตอนนี้เขาก็ให้มา ลำใหม่มาสองลำแล้วเนาะพี่น้องเขาก็พัฒนาดีครับผมใหญ่เติบครับสองลำนี่ก็สิเป็น เบิ่งลักษณะเบิ่งแล้วก็สิเป็นใหญ่ซ้ำนิ้วหนึ่งแล้วมั้งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้คือไผ่สร้างมนในช่วงอายุแปดเดือนของทางสวนลุงนิคครับผม ปลูกไว้เพื่อจะได้อยู่ห่มอยู่เงาแล้วก็ถ้ามันใหญ่มันหลายขึ้นมาอายุหลายขึ้นมาเฮาก็สามารถสิเอาไปเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณนะครับได้ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกท่านครับผมที่สละเวลาเข้ามาชมคลิปของทางสวนลุงนิคมื้อนี้ ผู้ใดบ่ทันได้กดไลค์กด Subscribe ก็กดติดตามให้ได้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิเป็นกำลังใจให้กันครับผม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับว่าสวนลุงนิคสิมีหยังมาเสนออีกนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ